อีกไม่นาน
แล้วไวรัสสายพันธุ์ใหม่ก็มาอีก แล้วแรงกว่าโควิดอีก
เหรอ จริงอ่ะ
วันเดียวตาย
ฮะ รุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แรงขนาดนั้นเลย และจะระบาดหนักอีกคนไทยจะตายเป็น ตายหนึ่งล้าน
เป็นเลย เอาหนึ่งล้านเลยเหรอ
ให้มากกว่า ที่ตายไปตายไปแค่หมื่นกว่า แค่นี้ไม่พอ ไอ้โควิดเนี่ยคนไทย
มันน้อยเกินไป
น่าจะไอ้ไอ้นี่สักล้านหนึ่งตายสักล้านหนึ่งไอ้ไวรัสสายพันธุ์ใหม่
อืม
ติดวันเดียวตาย แล้วก็ นี่ติดเชื้อสัก
เน้นย้ำเรื่องผู้ติดเชื้อ
สี่ล้าน
วันนี้และวันนี้ได้
เชื้ออะไรเนี่ย
ไอ้เชื้อเชื้อสายพันธุ์ใหม่ที่บอกไง
ไอสายพันธุ์ใหม่เนี่ยเอาสี่ล้าน
ติด
อีอีโคโรนานี่ก็สิบล้านแล้วนะ
ทำไมอ่ะเชื้อเชื้อสายพันธุ์ใหม่จะมาต่อโควิดไง
เหรอ
ไม่ให้พักเลย
โอ้ ไม่ให้พักด้วยตาย
เขาพักมานานแล้ว
แม่ก็จนตายมั้งลูก
ก็รอจนกว่าให้พวก
วันนี้หมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบห้าตายร้อยยี่สิบเก้าตายแล้วกู เออเศร้าใจเหลือเกิน
ติดเชื้อแสนกว่า
ยังไม่ถึงแสนยังไม่ถึงสิบล้านเลยเพิ่งติดแค่เท่าไหร่เองเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เมื่อไหร่จะครบแล้วลูกสิบล้านอะ
วันละเหรอ
น่าตระหนกตกใจจริงๆ